สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง กับเพื่อนของพ่อ แต่จุดๆๆตอนที่สองจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิว นี่ อันนี้ก็คือโรงเรียนของเรานะ ถ้าเธออ่ะไม่รู้ตรงไหนก็มาถามฉันได้นะ แต่ตอนนี้สายแล้ว รีบเข้าโรงเรียนกันเถอะ หูโรงเรียนสวยมากๆเลยอ่ะ เธออยู่โรงเรียนแบบนี้เลยเหรอ ใช่น่ะสิ เธอรีบข้ามไปเถอะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนไม่ทันหรอก โอเค โอเค เข้าโรงเรียนกันเลย อันนี้เราก็เข้ามาแล้วเหรอเนี่ย อันนี้ก็คือโรงเรียนนะ ถ้าเธอไม่รู้ตรงไหนเธอก็สามารถไปถามคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ก็ได้ เออ เธอช่วยพาฉันไปดูสำรวจโรงเรียนหน่อยได้ไหม โอเค โอเค ตามฉันมาละกัน อันนี้ อันนี้ก็คือสนามวิ่งนะ โอ้ยฉันอยากเข้าไปดูข้างในจังเลย เธอพาฉันเข้าไปดูหน่อยสิ โอเค โอเค อะไรนักหนาเนี่ย นี่นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ไปเดี๋ยวฉันพาไปดูตรงอื่น อันนี้ก็สนามบาสเกตบอลนะ บาสเกตบอล ไม่ใช่บาสเกตบอลสิ มันคือสนามบอลนะ ส่วนมากพวกผู้ชายตอนเช้าก็จะมาเล่นกัน โห ฉันไม่เคยเห็นสนามบอลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ข้างในก็จะเป็นที่เชียร์บอล นี่ ที่เชียร์ แล้วก็ที่นั่งเล่นนะ มา เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปดูข้างในโรงเรียน ข้างในโรงเรียน อันนี้ก็ข้างในโรงเรียนนะ อาหารวันนี้ก็จะมีแบบนี้นะ ถ้าเธอไม่รู้เธอก็ดูข้างหน้าได้ อันนี้ก็ตู้รางวัลของโรงเรียน หูเยอะจังเลย ตู้ล็อกเกอร์ของฉันคืออันนี้ อันนี้ก็ตู้ล็อกเกอร์ของเธอนะ มันมี iPad อยู่หนึ่งเครื่องเพราะว่าอันฉันต้องใช้สองตู้นะ แล้วฉันไม่ได้ใช้แล้วฉันก็เลยให้เธอ อุ้ยขอบคุณนะ ไม่เป็นไร อะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ย ชึบชึบ อันไหนเธอไม่ใช้เธอก็เก็บใส่กระเป๋าไปได้ ชึบชึบ อาหารที่ฉันเอาไว้นี่มีแต่ผักเนี่ย มานี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้องน้ำโรงเรียน อันนี้ส่วนมากคนก็จะมานั่งเล่นกันเวลาพัก กับตอนเช้า นี่ห้องน้ำ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไปตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนแล้วเธอรีบไปเอาหนังสือเธอมาเลย โอเค โอเค เฮ้ย หนังสือเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย หนังสือเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เอามาแค่ iPad อันเดียวก็ได้มั้ง เอามาทำไมเยอะๆ เอ้ย ไหนเสร็จหรือยังเนี่ย เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย ทำไมไม่เอา iPad มาอันเดียวก็จบแล้ว ฉันไม่มี iPad นะ เออเออเออ เฮ้ย อืมอืม ชึบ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  ชึบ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  ไปกัน วันนี้ฉันไม่ได้ iPad มา ฉันขอ iPad ที่ฉันเอาไว้ที่โรงเรียนของฉันหน่อยสิ โอเค ไป เข้าไปเลย หนังสือเยอะขนาดนั้นกระเป๋าจะไม่หนักหรือไง ไหนโต๊ะของฉัน นี่เธออันนี้มันโต๊ะของเด็กใหม่นะ เธอมานั่งได้ไงเนี่ย อืมฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้นะ อืมหืมหืม นี่เธอเข้าไปนั่งได้เลย อ้าวเธอจะไปว่าเขาทำไมล่ะ ก็เขามานั่งที่เธอนี่ อันเจ๊คนนี้อีก นี่มันที่ฉันนะเธอหลบไปเลย เออ ปกติเธอนั่งข้างหลังไม่ใช่เหรอ วันนี้ฉันอยากนั่งข้างหน้า เออขอโทษนะ อืม กระเป๋าฉันอยากได้อันนี้ เธอเอาอันนี้ไป โอเค โอเค นั่งเลย อืม เออ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง ไดโนเสาร์กันนะคะ ไดโนเสาร์เนี่ย ไดโนเสาร์อันนี้นะคะ แบบนี้เลย อุ้ยครูทำเละไปหมดเลย ไดโนเสาร์ เมื่อหลาย หลายล้านปีที่แล้วมันเคยมีไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ คน คนเขาก็จดมา คน คนอังกฤษสมัยก่อนเขาชอบจด จดกันนะคะ แล้วจากนั้นมันก็เข้าศูนย์อะไรนี่แหละ แล้วจากนั้นมันก็เลยก่อตั้งเป็น เป็นสถานที่ไดโนเสาร์เลยนะ ครูสอนอะไรก็ไม่รู้ หลับดีกว่า หู ข้อมูลอะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันขอดูในหนังสือในสมุดก่อน สมุดอันนี้ อันนี้ดนตรี ชื่ออันนี้ไง ชื่อ อืม เปิดดูเลย อู้ นี่ไง อะไรของครูเขาเนี่ย เฮ้ย อู้ อย่างนี้นี่เอง เออ ครูจะถามคำถามนะจ๊ะ มีใครตอบได้ไหม ยกมือเลย ฉันไม่ตอบหรอก อุ๊ย ฉันยกมือดีกว่า อุ๊ย ยกมือยกมือ โอเคจ้า ครูจะเอาคนนี้นะจ๊ะ เพราะอยู่หน้าเลย <laughs> อ้าวครูผมก็อยากได้นะ ครูจะถามว่า ไดโนเสาร์ประเทศ อะไรเป็นคนเขียนจ๊ะ <coughs> ประเทศอังกฤษมั้งคะ ถูกจ้า อันนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะ อ่อนดังแล้ว ไปกินข้าวกันได้เลย โอเคค่ะ นี่แอลลี่เธอตื่นได้แล้วนะ เออเออเออโอเค อะไรเนี่ย เดี๋ยวครูเฝ้า iPad ให้จ่ายไม่ต้อง iPad ไปหรอก โอเคค่ะครู วันนี้กินอะไรกันดีล่ะ โอ้ยฉันไม่อยากกินกับเธอ วันนี้เธออยากกินอะไรหรือเปล่า โอ้ย ฉันไม่อยากกินกับเธอหรอก เธอไปกินคนเดียว เออโอเค เอาหนังสือเก็บก่อน ออกมาแล้ว เฮ้ย วันวันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไหนดูซิกินอะไรดี นี่เปียโนเธอให้ฉันอยู่หน้าหน่อยได้ไหม อ่ะได้เลย กินข้าวเสร็จแล้วไปเลยดีกว่า หุยวันนี้มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่ ชิบอืม มีแต่น้ำอะไรก็ไม่รู้ถ้าเธอไม่ไม่เอาอันนี้เดี๋ยวฉันเอาเอง เอ้ยล้ม เดี๋ยวฉันค่อยไปซื้อน้ำดีกว่า อันนี้จะหยิบกันได้เลยนะ เอ้ยหนูอยาก ชิบ ฉันไม่อยากได้ผักอะเธอเอาผักไปสิ อ่ะโอเค อันนี้อะไรไม่รู้เอาไปเถอะ ผงอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ คุณป้ากินให้หน่อยค่ะโอเค ชื่อ อืม ได้แล้ว เอาไปใส่อยู่ในนู้นก่อนฉันฉันยังไม่อยากได้ เฮ้ยกดน้ำดีกว่า อืมเอาเป็นน้ำส้มละกัน ฉันนั่งกินคนเดียวดีกว่า อืมนั่งนี่ดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้แม่ดูก่อน ว่าฉันได้กินแบบยังไง ชึบ เออส่งให้แม่ตึ๊บตึ๊บ หุยน่ากินมากเลยลูกวันนี้อาหารหรูมากๆเลย ให้กินเลย อร่อยจังเลย ตึ้งหนึ่งอุ๊ยแม่ทักมาแน่ๆเลย โอเคเสร็จแล้ว ไปเลยดีกว่า อืม นี่ก็ตอนเย็นแล้วเธอรีบเก็บของกลับบ้านได้แล้วนะ เพราะเดี๋ยวรถโรงเรียนก็จะมารับเรากลับแล้ว โอเค ไป <coughs> นี่ออกมาช้าจริงๆเลย อืม ขอโทษนะ มานั่งรอรถโรงเรียนเร็ว มาถึงแล้วขึ้นไปเลย ชืบเข้ามาแล้ว นั่งนี่ดีกว่า นั่งนี่ปุ๊บ อุ๊ย เขาออกรถแล้ว นี่เธอ <coughs> นี่เธอ โรงเรียนนี้สวยมากเลยนะ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เออ ฉันว่านั่งเฉยๆดีกว่า อุ๊ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่เธอตื่นถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมา บ๊ายบาย